สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูอรวรรณเอกสิริในรายวิชานาฏศิลป์กันนะคะ ในบทเรียนนี้นะคะ เมื่อผู้เรียนเรียนจบแล้ว ผู้เรียนจะมีความรู้ความสามารถดังต่อไปนี้นะคะ นักเรียนสามารถบรรยายองค์ประกอบนาฏศิลป์ไทยได้เรามาเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนกันเลยนะคะ บทนี้ครูจะพูดถึงองค์ประกอบนาฏศิลป์ไทยนะคะ นาฏศิลป์ไทยหมายถึง ศิลปะ การแสดง ละคร หรือฟ้อนรำของไทย เป็นสิ่งที่ประดิษฐ์ขึ้นด้วยความงดงาม อย่างมีแบบแผน บอกถึงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ การแต่งกาย และคติความเชื่อของคนไทยในอดีตจนถึงปัจจุบันก่อนที่จะไปดูว่าองค์ประกอบของนาฏศิลป์ไทยมีอะไรบ้าง ครูมีคลิปการแสดงนาฏศิลป์ให้นักเรียนได้รับชม ให้นักเรียนลองสังเกตดูนะคะว่า ในการแสดงนาฏศิลป์ที่นักเรียนได้รับชมเป็นตัวอย่างนี้ นักเรียนคิดว่ามีองค์ประกอบอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะนักเรียนลองดูในคลิปนะคะว่านักเรียนเห็นอะไรบ้างนะคะ ในการแสดงชุดนี้ อ่า เริ่มจากมีนักแสดงชายออกมา มีอุปกรณ์การแสดง อ่า มีนักแสดงหญิงด้วยนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นนักดนตรีนะคะลีลาท่าทางดูนะคะ ต้องการจะสื่ออะไรให้ผู้ชมนะคะอ่ะ เมื่อนักเรียนได้ดูตัวอย่างคลิปการแสดงแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูกันเลยว่า องค์ประกอบของนาฏศิลป์ไทยเนี่ย จะประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะข้อที่หนึ่งนะคะ องค์ประกอบของนาฏศิลป์ไทย หนึ่ง ผู้แสดงค่ะ ผู้แสดงที่ได้รับบทบาทในการแสดงนะคะ ผู้แสดงจะต้องมีบุคลิกลักษณะที่ดี รูปร่างดี เหมาะสมกับการแสดง และต้องรำลีลาสวยงาม เพราะการแสดงนาฏศิลป์เป็นศิลปะที่มีความอ่อนช้อยและงดงามค่ะ เรามาดูข้อสองกันเลยนะคะ ข้อสองนะคะลีลาท่าทางนะคะ ลีลาท่ารำ เป็นลักษณะท่าทางการรำของผู้แสดง ซึ่งมีผู้ประดิษฐ์ท่ารำเหล่านี้ขึ้น เพื่อใช้สำหรับสื่อความหมายของการแสดงที่ชัดเจนและสวยงาม ต่อไปนะคะ องค์ประกอบของนาฏศิลป์ข้อที่สาม บทร้องและทำนองเพลง คือบทเพลงที่ใช้ในการแสดง ซึ่งการแสดงนาฏศิลป์จะต้องมีความสอดคล้องกับบทเพลง และต้องถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกของการแสดงให้ตรงกับเนื้อหาของเพลงและเนื้อเพลง เพื่อให้ผู้ชมเข้าใจและมีอารมณ์ร่วมไปกับการแสดง เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างการแสดงที่มีบทร้องกันนะคะ
เอ่ยมาเย้
ใครรู้จักการแสดงชุดนี้บ้างคะ
ขวัญเอ่ ย หมู่ชาวเมืองมา
การแสดงชุดนี้นะคะชื่อว่าการแสดงชุด
เบื้องฟ้านางใส่ร้าย
รำบายศรีสู่ขวัญนะคะ
เบื้องซ้ายนางเป็นแถ
เป็นการแสดงพื้นเมืองของทางภาคอีสาน
ว ยอพาขวัญไม่จันเพลิดเพลิ
ในเนื้อเพลงนะคะ
น ขวัญ
ก็จะกล่าวถึง
มาแล้วมาสู่
การเรียกขวัญ การสู่ขวัญนะคะ
เคียงล ม
ซึ่ง
เกศแก้วหอมลอยลมพัดเอื้องชวนชมเก็บเอาไว้
เป็นประเพณีอย่างหนึ่งของชาวภาคอีสานนะคะ นักเรียนดูนะคะ ท่าทางการรำ
บูชายามฝนพรำเจ้าอยากแห้ง
และเนื้อร้องจะต้องสอดคล้องกันนะคะ
แดดร้อนแรงเจ้าอย่าฟ้า
เนื้อร้องและท่ารำสอดคล้องกันเพื่อให้ผู้ชมนะคะ ได้รู้ถึงอารมณ์และความรู้สึกของเนื้อเพลงนะคะ
อยู่ที่ไหน จงมา รักได้ชยา
อ่า เรามาดูองค์ประกอบของนาฏศิลป์ข้อที่สี่กันเลยนะคะ ข้อที่สี่ การแต่งกายและการแต่งหน้านะคะ เป็นองค์ประกอบที่ทำให้ผู้แสดงมีความสวยงาม และยังเป็นสิ่งที่บอกลักษณะของตัวละครด้วย การแต่งกายและการแต่งหน้าที่ผู้แสดงแต่งขึ้น จะต้องสอดคล้องกับตัวละครที่ผู้แสดงได้รับบทบาทนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ห้าค่ะ องค์ประกอบข้อที่ห้านะคะ เครื่องดนตรีนะคะ ที่ใช้ในการบรรเลงนะคะ เครื่องดนตรีเนี่ยมีหลายชนิดนะคะ โดยเราอาจจะแบ่งพื้นฐานก็คือเป็นการแสดง เอ่อ เป็นเครื่องดนตรีของ แต่ละภูมิภาคนะคะ ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสาน ภาคใต้ ก็จะแบ่งแยกออกไปตามประเภท หรือตามลักษณะของการแสดงค่ะ ต่อไปข้อที่หกนะคะ อุปกรณ์ประกอบการแสดง การแสดงนาฏศิลป์บางชุดจำเป็นต้องมีอุปกรณ์ประกอบการแสดง เช่น ฟ้อนเล็บ ต้องใส่เล็บ ฟ้อนเทียนต้องใช้เทียน ระบำชาวนาต้องใช้เคียวและรวงข้าว ในตัวอย่างที่ครูยกมาให้นะคะ การแสดงชุดนี้นะคะ ชุดแรกนี้นะคะ เรียกว่าเซิ้งสวิงนะคะ เป็นการแสดงของทางภาคอีสาน ก็จะมีอุปกรณ์การแสดงนะคะ ตรงนี้ก็จะคืออุปกรณ์ในการหาปลานะคะ ที่เรียกว่าสวิงนะคะ ต่อไปชุดที่สองนะคะ ที่เห็นถืออยู่นี้นะคะ เป็นพัดนะคะ การแสดงชุดนี้เป็นการแสดงพื้นเมืองของทางภาคใต้นะคะ เรียกว่าฟอนตาลีระบำตาลีกีปัดนะคะ จะมีอุปกรณ์การแสดงก็คือพัดนะคะ ต่อไปตัวอย่างที่สาม อันนี้จะเป็นการแสดงของทางภาคกลาง รำกลองยาวหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ารำเถิดเทิงนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการแสดงก็จะมีกลองยาวค่ะ อ่ะ เมื่อเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับองค์ประกอบของการแสดงนาฏศิลป์ไปแล้ว คุณครูมีแบบทดสอบท้ายบทเรียนนะคะ ให้นักเรียนได้ลองทำกันดูนะคะ โดยครูจะมีคลิปวิดีโอการแสดงนะคะ ให้นักเรียนชม และให้นักเรียนลองตอบวิเคราะห์ตามหัวข้อที่กำหนดนี้เลยนะคะ ข้อหนึ่ง ผู้แสดงในการแสดงชุดนี้เป็นอย่างไรบ้าง ตัวอย่างในการตอบก็เช่น ถ้ามีผู้หญิง ก็ตอบว่าเป็นนักแสดงมีผู้หญิง หรือถ้ามีผู้ชายด้วยนักเรียนก็ตอบหญิงและชายอย่างนี้นะคะ ลักษณะการแต่งกายเป็นอย่างไรนะคะ นักเรียนก็เขียนอธิบายไป ใส่เสื้อแขนกระบอก ใส่สบาย ใส่กางเกงสามส่วน นักเรียนก็เขียนอธิบายไปเลยนะคะ สาม อุปกรณ์ประกอบการแสดงนะคะ มีไหม ถ้ามีนักเรียนก็เขียนระบุลงไปนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างคลิปการแสดงชุดนี้กันก่อนนะคะนักเรียนลองสังเกตนะคะ ข้อที่หนึ่ง ผู้แสดงมีใครบ้างนะคะ นักเรียนเขียนลงไปนะคะ ให้นักเรียนดูลักษณะนะคะ การแต่งกายของผู้แสดงเป็นอย่างไรนะคะ และการแสดงการแสดงชุดนี้มีอุปกรณ์หรือไม่นะคะ เขียนลงไปได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนเราได้เรียนเนื้อหาวิชานาฏศิลป์ ในบทเรียนเรื่องขององค์ประกอบนาฏศิลป์ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไว้พบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ นักเรียน อย่าลืมทบทวนบทเรียน และส่งแบบทดสอบกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ